ก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ
ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝัน
ผมไม่ได้พากย์เสียงอย่างนี้มานานแล้วนะครับ
ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน
แต่เพื่อนที่โรงเรียนมันดันบอกให้พากย์เสียง ตอนที่กำลังเล่นเกมเนี่ยครับ ผมก็เลือกใจให้เขานะครับ จังหวะนี้ผมก็เจอปืนนะครับสองกระบอกนะครับเป็นปืนอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมโง่นะครับ เจอปืนพกหนึ่งกระบอก โดดเลือดไม่ลดต่างหากป้อบอนี ตัวละครที่ผมจะก็เป็น carry นะครับ เฮ้ย แสบคออยากกินน้ำมะนาว ตอนนี้ผมก็ได้เจอกระเป๋าซองนะครับ สักหรอ จังหวะนี้ผมเดินไปเจอกระเป๋ากับลูกระเบิด ก็เดินไปเดินไปไม่มีเหี้ยแล้วมีคนตายด้วย ไม่เจอคนสักคน แดกเห็ดแบบ ทำไมเขาไม่ย่างเห็ดกันในเกม Free Fire วะให้ย่างเห็ดนี่กูถือว่าดีจัดจัด ลองเพลงดีกว่า วิบวับวิบวับผมยิงก้อนหินไปทีหนึ่งครับ เจอปืนอะไรก็ไม่รู้เก็บแม่งเลยครับเจอกล่องยางกับกระลูกกระสุน1แม็ก1แม็กเอ้ย25แม็กนี่วะ ไม่เจอเหี้ยอะไรเลยนะอูเจอซองควงของดีของดีใครชอบซองควงอย่าลืมคอมเมนต์ชึบชับชึบชับเฮ้ยเจอที่ซ่อมเกาะด้วยครับนี่กูพูดมาตั้งนานนี่1 นาทีเองนะ มึงคิดดูกูจะพากเสียงไปยันในพึบพับพึบพับ เฮ้ย ขออภัยสำหรับเสียงลมหายใจด้วยนะครับ เดินเดินเดินไปเดินเดินเดินไปเดินขอตัดไปตอนที่เจอคนเลยนะครับ หลังจะตัด ไปแล้ว โบวาบครับจังหวะนี้ของเราเป็นโบวาบครับ ไม่วาบนี่หว่า <laughs> ผมใช้เครื่องตั้งหากเองพวกโง่ ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้วน้ำลายเต็มหน้าจอเลยคุณเลื่อนหรือเปล่าเนี่ย อะไร เฮ้ยคุณใจผมพากเสียงแบบนี้อีกหรือเปล่าถ้าอยากพากเสียงคอมเมนต์มา ใครกดตามขอให้บ้านคนนั้นรวยๆใครไม่กดติดตามไม่พ่อมตายแม่ตายด้วยยิ่งดี ฟาร์มปืนเลยหนู เฮ้ย ผมพูดจะไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับท่านผู้ชม ไอ้วอลหนึ่งลูกเยี่ยมไปเลย ตีนมา เดินเดินเรากำลังจะเดินไปในอวกาศที่ที่มีแต่ของอะไรก็ไม่รู้ ผมก็เดินมานานพอสมควรแล้วนะครับยังไม่เจอคนเลยคนคิดดู คลิปนี้มันจะได้ไหมเนี่ย ว่าแต่นี่เวลาเท่าไหร่แล้ววะ2 นาทีกับ59 วิว้าว3 นาทีแล้วเนี่ย <gasps> พากเสียงปัญญาอ่อนนะกูเนี่ย <laughs> เฮ้ย อะจึ๊บว่าเป็นไงล่ะปัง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  มึงขาย wall ละไม่ได้แดกกูรัก <laughs> เดี๋ยวเข้าไปด้านได้เว้ย เฮ้ย พวกคุณถามทุกคนจริงนะ มึงเบื่อกูเปล่า แบบทำคลิป Free Fire เนี่ยอันนี้ก็คลิปที่ยาวนานที่สุดในจักรวาล11 นาทีแล้วคุณคิดดู3 นาทีแล้วผ่านไป200 IQ อย่างผมเนี่ยต้องอ้อมด้านหลังอยู่แล้วไปทำไรมันไปทำไรเนี่ยไปทำไรหรือเปล่า โอ้โหยินครับโอ้ตั้งไอ้วอลตั้งไอ้วอลไม่ทันแล้วโอ้ยดีตั้งทันโอ้กูเข้าตั้งค่าทำไมเนี่ย กูรู้เนี่ยเฮ้ย รู้สึกได้เป็นพลังงานบางอย่าง มันก็ประชากูละ ไม่ได้แดกกูรัก ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะไอ้น้อง เออ สิเหรอ ซ้ำเสียงแบบพี่CG ดีกว่า อ๋อตอนนี้ผมก็เจอกองศพนะครับ เราไม่ใช่กองศพกันเลยดีกว่าโอ้ยมีไอ้ตะกี้เห็นไอ้วอลเอ้ยเดี๋ยวมาฟาร์มของต่อดีกว่าโอ้โหท่านผู้ชม กูจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยท่านผู้ชม กูตายแน่ ผมไม่เกียจขึ้นไปบนป้อมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวติดคุก ปอมค่ะปอมค่ะหนูชื่อปอมมากับปอมมากับเอนแล้วก็มากับเจน ตูค่ะตูค่ะหนูชื่อตูมากับตูแล้วมากับเจนตอนนี้ครับ ผมได้ทำการวางของทั้งหมดที่ผมมีวางไว้ตรงนั้นครับและคนจะได้ขึ้นมาผมจะได้ชาร์จมันปังปึ้งปุ้งปละปะเล็บปุ้งปัง ผมก็รอนะครับรอนานเหลือเกินไอ้ผมรู้สึกได้ยินเสียงเท้าบางอย่าง กำลังคลืบคลานมาเอาของผม ผมว่ามันต้องปาระเบิดแสงใส่ผมแน่ๆเลย แต่200คิวอย่างผมผมต้องหลบหนีก่อนอยู่นะครับเพราะวันนี้ระเบิดแสงจะใช้ได้แค่แป๊บเดียว เชื่อผมสิ เฮ้ยไม่มีทำเต้นดีกว่าชึบชึบ ชึบชึบ ชึบราราอุลาลากูคือซอมบี้ดิ my friend แหวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปาระเบิดปาระเบิดแสงจะมาครับท่านผู้ชม โอ้โหตอนนี้เขาจะผมลงก่อนนะครับเดี๋ยวผมลงก่อนเดี๋ยวผมต้องตั้งตัวก่อนนะครับ ปึ้งปัง สองควงสองควงล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา เป็นไงล่ะ ไม่ได้แดกบุรัก <laughs> ไปฟาร์มคนเลยน้อง ไอ้คนนี้โอ้ยเก็บของยาทำไมวะ คนนี้มีแล้วมั้งเนี่ยโอ้ของเยอะของเยอะของเยอะ ไม่ของเยอะก็ไม่แบ่งกันบ้างเอ้ยต้องใช้กำลังแบ่งกัน พี่ไม่ชอบไอ้น้ำพี่ไม่ชอบพี่ไม่ชอบไม่พี่ไม่ชอบไม่ ทิ้งของให้หมด ทิ้งของให้หมดผมคิดว่าผมชนะไหมผมว่าไม่ ผมกากแล้ว ทิ้งของให้แม่งหมดเลย ทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งแล้วก็ทิ้งกระเป๋าสามกูก็ทิ้ง ทิ้งให้หมดปั๊มยาก็ได้ว่าเออเลยปั๊มยาเอ้ยเดี๋ยวเน็ตหลุดนะครับอ๋อเน็ตหลุดอีกแล้ว ครับเน็ตไทยหลุดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวปั๊มยาเลย ลุกนั่งลุกนั่งปั๊มยาลุกนั่งลุกนั่งปั๊มยาทำไมวะ เฮ้ย ผมก็ไม่อยากที่จะผมโคตรจะอยากหยุดบันทึกเสียงเลยตอนนี้เพราะว่า กูคอแห้งแล้วล่ะตอนนี้ ตั้งแต่1 นาทีมาอย่างเนี้ยผมโคตรจะคอแห้งเลย โคตรหิวน้ำเลย แล้วเพื่อนที่โรงเรียนมาไหนดูคลิปกูแล้วมึงมาด่ากูนะ เดี๋ยวกูตบเงยหน้าให้ แม่ง <laughs> ว้าวไม่มีคนเหี้ยเลยไม่มีคนไหนเลยไม่มีเลยคนก็เหลือ14 คน ให้คนยิงกัน ถ้าแอบส่องถ้าแอบส่องพวกเราใส่ฟาร์มอยู่แล้วไอ้สายฟาร์มสายสุ่มสายสุ่ม พวกเราใส่เก็บแต้ม กูใส่เก็บแต้ม เฮ้ยอะไรวะ ช่างมัน เฮ้ย ไม่มีคนมาเลย เบื่อเหลือเกิน กูแท็กกับแท็กกันมึงนะเนี่ยกูยิงปืนเรียกเลยก็ได้อะ กูยิงปืนเรียกมันยังไม่มา มึงจะมาไหม ไม่มากูจะไปแล้วนะ ไม่มาวะ โอ้ย ก็ต้องเก็บของอยู่ดิ ไม่มาจริงๆเหรอวะมึงไม่มาจริงเหรอวะ เฮ้ย ของเยอะขนาดนี้ไม่มาเหรอ โอ้ยก็งงกับตัวเองเหลือเกิน ทำไมพากย์เสียงอย่างนี้วะ อันนี้คือคลิปทำเองเล่นเองสดๆเลยนะครับ คือไม่ได้ก๊อปของใครมาครับเดี๋ยวกูเลยเรียกว่าก๊อปอีก ขอเดียงกันหนึ่งคนไม่มาหากูเลยไม่สนใจกูเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่สนใจกูเลย8 นาทีแล้วกูก็จะได้พากย์เสียงกูแล้ว กูก็จะได้พากย์เสียงกูแล้ว เฮ้ย ใครยิงหัวแล้ววะ เสือน่าจะปวดนะครับท่านผู้ชมโอ้ยสั่งเอาไอ้เหี้ยตายหาซะแล้ว ขออภัยสำหรับคำหยาบนั่นนะครับ ไปฟาร์มของตัวเลยหนู ไปฟาร์มเส้นหนูก็ตัวกูนี่แหละ ก็ตัวท่านพระเจ้าไม่ใช่หรือ เออว่ะก็เพิ่งจะจำได้นั่นเนี่ยโอ้โหโอ้โห ไอ้หนูไปเหอะกูว่าคนไม่มีแล้วล่ะฟาร์ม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 ไป ของในตัวข้าพเจ้าเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ว่ายรู้สึกว่าคนไม่ดีนี่ว่ะโอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว ทิ้งของแป๊บดีกว่า ไม่มีอะไรนี่นะโอ้ยมีใครเอารถไปฟุตมาทิ้งไว้เหี้ย โอ้ยสกาเล่นดีกว่า อย่าหากูกากนะกูไม่มี skin กูก็มีถาวรซะด้วยเฮ้อ เอ้ย ผมถามจริงนะครับท่านผู้ชม กูทำเสียงหล่อเนี่ยกูแบบ โคตรจะเจ็บคอ โคตรจะเจ็บคอมากๆเลยนะครับพี่น้อง เรามาทำแบบโชเล่กันดีกว่าเนาะ เอาไว้ครับพี่น้อง เอาไว้ผมกำลังไปครับพี่น้อง ครับน้องมันอีกกัน เราจะเห็นพี่น้องขอเราจะเห็นแล้วนะว่าไม่มือให้กันเลยครับ กูพูดเดียวแล้วกูเนี่ย พูดเดียวแล้วเนี่ยสงสัยกูแม่งร้อนเราก็จะพูดคนเดียวพูดคนเดียว ไม่ผมไม่ได้พูดคนเดียวพูดกับท่านผู้ชมเหมือนกูดังอ่ะ เหมือนกูดัง เหมือนผมดัง อะไร ขอพาเติมเสียงหายใจด้วยนะครับพอดีว่าเจ็บคอ มันเจ็บคอมากๆเลยนะครับ ทำเสียงผู้หญิงดีกว่า สวัสดีดิฉันก็กำลังเดินข้ามไปด้วยความเร็วสูงด้วยความไวแสงจากวันนี้ผมเจอคนหนึ่งคนนะครับ พากย์เสียงประยุทธ์ สวัสดีครับพี่น้องผมกำลังเจอคนหนึ่งคนครับผมกำลัง เดินไปครับพี่น้อง ไม่มีอะไร ฮะเมื่อไรผมจะลาออกผมไม่ออกครับผมจะอยู่ที่นี่อีก3 ปีไม่ได้ฟังเพลงไงเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินอีก3 ปี กูจะติดคุกไหมเนี่ย ไม่ติดเหลืองก็น่าจะโดนแบน <laughs> รู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง รู้สึกถึงพลังงานนั่นไงกูว่าแล้ว เฮ้ย ใช้เสียงนักคอมดีกว่า ไม่ได้แดกกูรัก กูทำเป็นหลักกลับท่านผู้ชม เฮ้ยเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับนี่ก็ที่นอนครับผมพาเสียงบนที่นอน ใกล้พ่อเนี่ยมันร้องมา ปาระเบิดใส่เอ้ยกูพามึงแค่หนึ่งลูกปากูสองลูกมึงแค่อะไรกูตั้งหนาเนี่ยปาสามลูกเลยเอ้ยเดี๋ยว อะไรวะโคราชโคราชเนี่ยแม่งเอ้ย มึงเล่นลม หอย ปังโอ้ยน้องสีนั่นเลยเอ้ยถ้าสมหัวเนี่ยเอ้ย มึงปากันมาทำเพื่ออะไร ไอ้วอกูทนนะจะบอกให้ เฮ้ย พากย์เสียงใครดีวะ เอาพี่เนมดีกว่าสวัสดีคนไทยที่มาซื้อลำไยนอกโลกด้วยนะครับ อันนี้ผมก็เอาไประเบิดแสงปาใส่มันไป เอาอยู่กันนี้ดีกว่าโอ้กูตายอยู่แล้วล่ะกูตายอยู่แล้ว